ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารแรกของประจำวันที่ 28 เดือนเมษายนของวันนี้ครับกับช่วงบ่ายของวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านกองหลังของทางด้านเดอะแรบบิทกันหน่อยครับอย่างทางด้านอันเดตูเนสเมื่อล่าสุดครับเตรียมที่จะประกาศแขวนสตั๊ดและเตรียมที่จะปิดฉาก 9 ปีครับในประเทศไทยพร้อมกับอำลาอาชีพการค้าแข่งหลังจบศึกฟุตบอลดีโวลีกครับนะครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านอันเนตูนิสนั้นครับกองหลังวัย 36 ปีครับที่ล่าสุดเพิ่งช่วย BG ปทุมเอาชนะราชบุรี FC ครับไป2-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับในศึกฟุตบอลลีโวลีกครับ 2022 ได้สำเร็จเลยครับ และล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านอันเนตูนิสนั้นครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาษาไทยเลยครับว่าเราครับได้ผ่านเข้ารอบ final พวกเราทำได้ในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ครับพวกเราจะแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกรีโวลีกครับรอบชิงชนะเลิศซึ่งแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ที่มีความพิเศษกับตัวผมมากๆเพราะจะเป็นแมตช์สุดท้ายในอาชีพของผมอาชีพที่ผมรักที่สุดแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ปิดฉากหนึ่งในหลายช่วงชีวิตของผมครับเป็นแมตช์ส่งท้าย 9 ปีที่ผมได้ค้าแข่งอยู่ในประเทศไทยและจะเป็น 9 ปีครับที่มีพื้นที่อยู่ในใจและความทรงจำของผมตลอดไปแต่ก่อนที่แมตช์นั้นจะมาถึงครับเรายังมีภารกิจในลีกครับที่เรายังเหลืออยู่และยังต้องการเสียงเชียร์ของทุกๆคนครับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับไว้เจอกันเลยครับและสำหรับทางด้านอันเดตูเนสนั้นครับย้ายมาเล่นฟุตบอลในประเทศไทยครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเมื่อฤดูกาล 2014 ก่อนที่ในฤดูกาล 2020 ครับจะย้ายเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิทและกลายเป็นแข้งคนสำคัญครับในแผงเกมรับกับทีมชุดคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาล 2020 เลยครับและการค้าแข้งกับทีมจนมาถึงปัจจุบันอีกด้วยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับประเด็นนี้ต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบเสิร์ตครับได้รับความสนใจจากทีมดังในศึกไทยลีกครับและเตรียมที่จะลุ้น comeback คุมทัพในซีซั่นหน้าเลยเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่ว่างงานของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั้นครับที่ได้ลงจากตำแหน่งกุนซือของชลบุรี FC แต่ก็ยังมีบทบาทครับเป็นที่ปรึกษาของทัพฉลามชลอยู่เพราะยังมีสัญญาเหลือกับทีมซึ่งอาจจะออกไปรับงานใหม่ครับทำให้ต้องมีการพูดคุยตกลงกันเสียก่อนแหละครับซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีการรายงานออกมาเปิดเผยครับว่าทางด้านโค้ชเตี้ยครับได้รับความสนใจจากสโมสรดังครับที่เคยลงเล่นในศึกไทยลีกและเจ้าตัวครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่ในทีมและอาจทำให้มีการพูดคุยเพื่อที่จะขอดึงตัวอดีตกุนซือของทางด้านฉลามชลและนี้เข้าไปคุมทีมครับในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเราไปต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจเปอร์นิโฮมกันหน่อยครับกองหลังของทางด้านเมืองทองออกมาเชื่อมั่นเลยครับว่าทีมครับจะทำผลงานออกมาได้ดีแม้จะไม่มีคู่หูอย่างทางด้านลูคัสโฮชาในกองหลังนะครับโดยสำหรับทางด้านเจเปอร์นิโฮมนั้นครับกองหลังของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมของทีมเลยครับก่อนที่จะดวลกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในศึกบอลดีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้เลยครับ ซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางด้านเจเปอร์นิโฮมครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเรามีจังหวะในทีมที่ดีมากขึ้น ทุกคนอยู่ร่วมกันครับเข้าใจการเข้าใจเทคนิคมากขึ้น และมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาครับทุกคนตอบสนองกันได้ดีทั้งหมด นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมครับเราถึงมีผลงานที่ดีในช่วงหลัง และเมื่อถูกถามถึงทางด้านลูคัสโอชาครับที่ถูกแบนในสัปดาห์นี้ครับทางด้านเจเปอร์นิโฮมครับก็ได้ออกมาตอบคำถามถึงผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก็เป็นธรรมดาของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ต้องออกไป ก็ต้องมีคนเข้ามาใหม่ครับแต่ผมเชื่อเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรงวุฒิหรือชาติชายครับขอพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในสนาม ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าผลจะเป็นอย่างไร ที่บางครั้งครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับแต่ผมเชื่อเลยครับในศักยภาพของผู้เล่นที่ลงมาและเชื่อว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีเลยครับโดยการเจอกับเชียงรายครับเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับผลการแข่งขันที่เจอกันในบอลถ้วยล่าสุดเราเล่นได้ดีครับแต่ผลการแข่งขันมันก็ไม่เป็นใจอย่างที่หวังเกมนี้ครับเราพยายามกันอีกครั้งเลยครับและจะทำผลงานให้หนักขึ้นหวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการเลยครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านกวางโซหมาไผ่รีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับในศึกบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2022 ครับนัดที่ 28 ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนครับคิกออฟประมาณ 18 นาฬิกาตรงไหนครับ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวดีของทางด้าน BG กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับอดีตมิดฟิลด์ของทัพเดอะแรบบิทครับอย่างทางด้านโค้ชพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับหรือทางด้านโค้ชเบนซ์ครับได้ผ่านการอบรมหลักสูตรโค้ชระดับ B License แล้วเลยครับโดยสำหรับทางด้านโค้ชเบนซ์นั้นครับหรือทางด้านคุณพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับผู้ช่วยผู้สอนของ BG ปทุมยูไนเต็ดได้ผ่านการอบรมหลักสูตรทางด้าน AFCB ครับที่จัดขึ้นโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลยครับโดยสำหรับทางด้านโค้ชเบนนั้นครับเป็น1ใน 19 โค้ชครับที่เข้าอบรมหลักสูตรทางด้านโค้ช License B ครับอยู่ในช่วงหนึ่งครับซึ่งทางสมาคมก็ได้แบ่งการเรียนเป็น 2 ช่วง ก่อนที่จะมีผู้ผ่านเข้าอบรมหลักสูตรนี้ครับรวมทั้งหมด 2 ช่วงก็คือ 28 คนเลยครับและสำหรับทางด้านโค้ช License B นี้ครับจะสามารถเป็นผู้ช่วยผู้สอนระดับไทยลีก1ครับและการเป็นหัวหน้าผู้สอนในระดับไทยลีก2ครับหากมีประสบการณ์ทำงานครบ 1 ปีครับก็จะสามารถเข้าสู่อบรมหลักสูตรในระดับ License A ได้ครับหรือทางด้าน A License ได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ